ชืบจะ 2,000 แล้วเว้ยสวัสดีครับ อยู่กับผมหนมปังอีกเช่นเคย ตานี้ตาสุดท้ายแล้วก่อนขึ้น rank 2,000อะแต่ว่าแต่เอ๊ะ ผมกดเจออันดับ 888 เลยทุกคน โอ้โห งานยากเลย ก่อนจะขึ้น rank 2,000 เนี่ย
Wow.
ทำไมต้องมาเจออุปสรรคอะไรแบบเนี้ย ดูทีมเขาดิ โคตรสนั่น โคตรลั่นจักรวาลอาราโฮ เซนเตอร์ตัว bug ของเกมนะ ก็ไปดูกันในเกมว่า จะไหวหรือเปล่าเกมเนี้ย เกมเริ่มแล้วครับ ก็ผมเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนอีกแล้ว อย่างที่บอกไปเมื่อ EP ก่อนนะ ว่าถ้าผมได้เป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนก็คือแบบลั่นสนั่นจักรวาลอะแต่ว่าจะไหวหรือเปล่าเกมเนี้ย ผมกดตอนตี 3นะ เห็นเขาบอกว่ากลางคืนอะมันจะลื่นมากเลย แต่ลืมนึกไปว่าช่วงเวลาเนี้ยมันกดเจอแต่ปีศาจเลยนะ กดเจอแต่คนเก่งๆอะดูดิ ที่ผมเจออันดับ 888 ทุกคน โอ้จังหวะนี้ แตะหลบไปหนึ่ง แตะหลบอีกหนึ่ง โอ้โห ปั่นเบาๆเข้าไป โอ้โห ขนมปังโดนนำไปก่อนแล้ว1-0แล้วนะ ของจริงว่ะ อันดับ 888 ของเซิร์ฟเนี่ย แต่อย่าเพิ่งหวั่นไปทุกคน เกมมันเพิ่งเริ่มได้ 8 นาทีเอง ยังมีเวลาให้แก้ตัวอีกเยอะ มาที่เบอร์เกอร์ จ่ายมาที่ลุมมินิเก้ โอ้โห ดีด้า ยังเซฟไว้ได้นะ ลาโฮให้มาที่กุนเด้ เมสซี่ คิมมิช ดึงจังหวะ คืนมาที่กุนเด้ กุนเด้ทำไง จ่ายขึ้นมาที่คิมมิช คิมมิชวางยาวๆมา กวาดิโอ ให้มาที่ เอ็มบัปเป้ จ่ายติดตูรามไปนะจังหวะนี้ โอ้โห การวางบอลของเขา การ ชิ่งบอลอ่ะ โคตรค่อนข้างที่จะแม่นยำเลยนะ ผมว่าเกมนี้ผมมีสิทธิ์ที่จะแพ้เลยนะ
Wow.
วันนี้ตัดบอลได้ ให้มาเล่นเบลลิงแฮม เบอร์เกอร์ ให้มาที่พาตินี่ จ่ายเร็วๆมา ลุม เฮ้ย มือโกเขาออกมา ผมเห็นแล้ว จังหวะเดียว โอ้โห ไอ้ปานิโม จัดประตูไปอีกแล้วครับผม ขนมปังไล่ตีประตู ตีประตูเสมอมาแล้ว 1-1 1-1 ภาคอะไรเนี่ย ลิ้นรัวไปหมดแล้ว ตื่นเต้นเกิน น้องๆ
Okay.
เหมือนเขาโกรธเลยว่าจังหวะนี้ต่อเนื่องมาที่เอ็มบัปเป้ บุกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ให้มาที่เมสซี่ กูลิต โอ้โห โดนตัดไว้ได้นะ เอโต้ ให้มาที่มัตเท มัตเทกระชากขึ้นมาเอง มองหาเพื่อน เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนมารับบอลหน่อย คึงไว้ก่อน ให้มาที่ปานิโม ให้มาที่ลุม ลุม 1-2 กับเบลลิงแฮม ให้มาที่ลุมอีกรอบนึง ล้ำหน้าจ่ายช้าไปนิดนึง ว่าแต่มีใครชอบเล่นช่วงเวลาไหนกันบ้างอะอย่างผมเนี่ยผมชอบเล่นช่วงเช้ามากเลยลื่นๆ เพิ่งตื่นแบบสมองกำลังบายเลย แต่ว่าอันนี้มันต้องรีบดันให้มันเสร็จนะ ผมก็เลยเล่นกลางคืนหน่อย ลอง test ระบบดูว่าระบบปีศาจกลางคืนอ่ะมันเป็นยังไงนะ ไหนมีใครแบบกดช่วงดึกแล้วเจอปีศาจบ่อยๆบ้าง พวก top เซิร์ฟ พวก เก่งๆอ่ะลองแชร์ลองเม้นกันได้นะว่า ช่วงกลางคืนพี่ผมเจอแบบอันดับ500อันดับ400อ่ะบ่อยมากเลยหรือว่าจะเป็นแบบช่วงบ่ายพี่ เขาทำงานกันแต่ไอ้พวกนี้มันดันแรงผมก็กดเจอมันเลยเพราะว่าผมก็ไม่ทำงานแฮ่ อะไรประมาณนี้นะ <laughs> บุกต่อเนื่องมาจังหวะนี้เอตูให้มาที่ลิกกี้ให้มาที่เอตู ปานิโมว่ายังไงจ่ายทะลุช่องมาโอ้โห ไอตัวบัคของเกมยังดักไว้ได้นะตูราม คือมาที่มาเท ปานิโมให้มาที่เบลลิงแฮมจังหวะเดียวให้ลุมมินิโกเอ้ย เอ้าจังหวะซ้ำลูกนี้ปานิโม ซ้ำลูกนี้ไปไม่มีเหลือโอ้โห สนั่นเกินซัดคนเดียว2ประตูแล้วว่ะเอาเรื่องนะไอ้ปานิโมเนี่ย เอาละลั่นกันต่อเฮ้ย ทำไมนิ่งอะ หรือว่าแต้มฟรีหวานเจี๊ยบโอ้ยมาแล้ว เขาคงกำลังทำสมาธิอยู่นะช่วงตี 3นะทุกคนนะมันเป็นช่วงที่ทุกคนนอนแต่เราตื่นมาเล่นนะมันก็อาจจะงงเงียงเงียหน่อยนะ มาที่ มาดินี่ตัดบอลได้ยิงยาวๆมาให้พี่ลุมได้หรือเปล่าฟานเดอร์เฟนยังตัดไว้ได้ เอ้ยสวยตูราม อีกรอบนึงตูรามเติมขึ้นมาให้มาที่จ่ายทะลุมาพาร์ตี้โอ้โห ไอ้ลุมโก้ลุมมินิโก้มันจ่ายบอลแรงเกินหรือว่า พาตินี่มันช้าวะทุกคนหรือว่าไอ้ดีด้ามันอ่านเกมไวเกินแล้วมันออกมาตัดได้ จังหวะเนี้ยทุกคนมองว่ายังไงช่วยคอมเมนต์หน่อย มี3จังหวะนะดีด้าออกมาไว ตู่ไอ้เชฟเชนโก้อะไรล่ะลูมินิโก้จ่ายบอลไม่ดีหรือว่าจะเป็นพาติตู มันวิ่งช้า ทุกคนว่าไงไม่เป็นไรทุกคนครึ่งหลังมาแล้วเราต้องตั้งสมาธินะว่าเราจะยังคงรักษาสกอร์2-1ไว้ได้หรือเปล่านะ มาเทให้มาที่ลิกกี้ลิกกี้ให้มาที่เอตู จังหวะเดียวกับลุม โอ้โหโดนคิมิดัดไว้ได้ลิกกี้ยังได้อยู่ให้มาที่พาตินี่ให้มาที่เบอร์เกอร์ไอ้เบอร์เกอร์จ่ายทะลุช่องมาให้ลูมินิโก้จังหวะเดียวให้ไอ้ปานิโมเอ้ยโอ้โห ไอ้ปานิโมซัดแฮตทริกไปแล้วเกมนี้นี่มันอังเดรคาไฮ ซามูเอลพลาตินี่นะโอ้โห3คนในร่างเดียวไอ้ปานิโมไม่โคตรลั่นอะแฮตทริกแล้วเกมก่อนก็แบกเกมนี้ก็โคตรจะแบก หาช่องแบบ สุดเกินน้องนี่มันเป็น Attack Midfield นะเว้ยไม่ใช่กองหน้าแต่ดูมันยิงไป3ลูกแล้วอะโอ้โหโคตรลั่นโคตรสนั่นจักรวาลดาวอังคารดาวพลูโตมากอะมาที่ลิกกี้ลิกกี้ได้บอลลิกกี้แทงทะลุช่อง เกือบถึงนะปานิโมเกือบจัดลูกที่4ละมาเท มาที่กุนเด้ คิมิดมาเทวิ่งดักจังหวะนี้โอ้โหสวยจัดมาเทให้มาที่พาตินี่มองหาเพื่อนจังหวะเดียวเบลลิงแฮมมา คือมาที่ปานิโมโอ้โหแทงทะลุช่อง เกือบไป ลิกกี้ ให้มาที่เอ็มปาเป้ บาเรล่าคืนมาที่กุลิตคึงบอลจ่ายคืนหลังจังหวะนี้เสียวๆโอ้โหเกือบไปซิวาโอ้โหได้อยู่บาเรล่า เอ็มปาเป้บาเรล่าจังหวะหนึ่งมาที่กุลิตลิกกี้ยังดักไว้ได้ลิกกี้ให้มาที่พาตินี่ ลูมินิโกมองหาเพื่อนก่อนจังหวะนี้ลูมินิโกยังคึงอยู่นำอยู่เว้ยไม่รีบมาดิมาดิมาที่พาตินี่อีกรอบหนึ่ง โลท่าให้ที่เอตูอุ้ยเอตูยังได้อยู่เฮ้ย นิดเดียวว่ะคิมิดยังได้ว่ะเฮ้ยมาที่อัลบ้าอัลบ้ายังได้บอลอยู่ โลท่าเอตูจังหวะเดียวกับ ใครวะเอตูโอ้โห เซฟบดีด้าเอาเรื่อง เสียดายจังหวะเมื่อกี้มาก double touch ไม่ติดนะผมว่าถ้า double touch ติดก็อาจจะมีลุ้นนะเมื่อกี้เพราะว่าแบบ มุมมันได้แล้วอะองศามันได้อะแต่ double touch ไม่ติดก็เลยเสียโอกาสไปนะดีด้าก็เลยเซฟไม่ได้ มาที่เอ็มบัปเป้ให้มาที่บาเรล่าคนที่ทำประตู 1-0 ให้กับเรา โอ้โหเกือบไปลุม โยนยาวๆมาให้ซามูเอลเอตูโอ้โห เจอตัวบั๊กของเกมว่ะทุกคนเป็นใครใครจะไปไหวล่ะเนอะ มาที่อัลบ้า ตัดบอลได้มาที่พลาตินี่ให้มาที่เอตูจ่ายเร็วๆมาให้อัลบ้าอีกรอบนึงโดนคิมิดดักไว้ได้ บาเรล่า ให้มาที่คิมิด คิมิดแทงทะลุช่องโอ้โหสวยจัดเมสซี่ยังไงจังไงวิ่งเข้ามา speed ต้น จังหวะเดียวเกือบถึงกุลลิตนะจังหวะนี้ หือบาดเสียวว่าเกมโคตรลุ้นระทึกกันทุกคนตอนนั้นน่ะความรู้สึกของผมอ่ะ เหมือนโดนเล่นกับใจอ่ะโอ้โหโคตรเสียวมัดเทมาที่ลิกกี้โอ้โหลิกกี้ใจบอลพลาด ให้มาที่เอ็มบัปเป้เขาก็ใจบอลพลาดเหมือนกันนะโอ้โห เกือบไป ขออย่างเดียวเลยขออย่าโดนตีเสมอนะตีเสมอเหมือนเริ่มเล่นใหม่อ่ะ-5 บวก 5เหมือนเสมอตัวมาที่ลิกกี้ให้มาที่พาตินี่ ไอเบอร์เกอร์ให้มาที่ลุม ลุมคืนปานิโมปานิโมยังไงปานิโมคึงไว้ก่อนคึงหาเหลี่ยมคืนมาที่ลุมคืนมาที่โอ้โห 1-2 จังหวะนี้ลุมมินิโกจ่ายทะลุช่องมาเอ้า คุณเด้เสิร์ฟให้เป็น4-1นะขนมปังชิลละเกมนี้ อาริกาโตโกไซมาชิตา จบเกมสุดมันของค่ำคืนนี้ไปขนมปังเฉือนชนะไป4-1นะพลาตินี่แบกอีกแล้วแฮตทริกไปเกมนี้ กับอันดับ888เลยนะผมเจอคืนนี้ก่อนขึ้นแรงค์
Wow.
2,000 โอ้สบายใจละ 2,400 เรียบร้อยละส่งงานดีๆได้นะเรียบร้อยละก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมานะจนจบ EP ที่ 7 แล้วตอนนี้ EP สุดท้ายแล้วก็ ไว้เจอกันใหม่ซีซั่นหน้านะว่าผมจะไป 2,000 หรือว่าจะไป top serv rank ไหนอีกเจอกันได้นะ ไปละเจอกันซีซั่นใหม่เพื่อน